สวัสดีชาวยูทูบเบอร์และก็ท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับรายการ Talking TV นะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัดสิบอันดับเกม survival บนมือถือ ส่วนจะมีเกมอะไรกันบ้างนั้นเราไปดูกันเลยครับ อันดับที่ สิบ Survival Island Salvage นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกม Survival ที่สนุกอีกเกมหนึ่งนะครับ แม้กราฟิกจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็โอเคมากนะครับ เพราะมันเป็นเกมฟรีด้วยนะครับ แล้วก็มีสัตว์ให้เลือกมากมายหลายอย่างที่เราจะมาทำเป็นอาหารหรือว่ากินนะครับ แล้วก็มีสัตว์ที่เป็นภัยต่อเราด้วยอย่างจระเข้หรืออะไรที่คอยจะทำร้ายเรานะครับ เรียกว่าเกมนี้ก็มีภัยอยู่รอบตัวมากๆนะครับ แล้วก็มีอะไรให้ทำหลายอย่างมากภายในตัวเกมนะครับ ก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับกับ Survival Island Salvage นะครับ หรือว่าใครที่พิมพ์หาชื่ออังกฤษไม่เจอก็พิมพ์ไปว่าผจญภัยในเกาะร้าง สองพันสิบหก นะครับ ก็จะเจอนะครับ อันดับที่ เก้า Lost Island Survival Simulator นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกม Survival ที่สนุกเกมหนึ่งนะครับ แล้วในเกมก็ค่อนข้างภาพสวยนะครับ แล้วก็แมปในเกมก็อาจไม่กว้างเท่าไหร่ แต่ก็สนุกมากนะ มีทั้งความหิวอะไรต่างๆด้วยนะครับ ก็ถือว่ากดดันมากนะครับ แล้วก็คุณสามารถล่าสัตว์อะไรต่างๆมาเป็นอาหารได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีสัตว์ที่เป็นภัยอย่างจระเข้หรือหมีอะไรต่างๆนะครับที่อยู่รอบตัวเรานะครับ เกมนี้ก็ถือว่าสนุกมากนะครับ ก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับกับ Lost Island Survival Simulator นะครับ สนุกแน่นอนครับ อันดับที่ แปด Abandon นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างภาพสวยมากนะครับ แบบในเกมก็เดินไปได้ไกลมากนะครับ ในเกมเราก็จะมีศัตรูเป็นซอมบี้ด้วยนะครับ เรียกว่าอันตรายยิ่งกว่าสัตว์นะครับ แล้วก็จะมีซอมบี้ชนิดอื่นๆ เช่นปาของใส่เราหรือว่าซอมบี้ล่องหนนะครับ ซึ่งอันตรายมากๆนะครับ เกมนี้นะครับ ก็ถือว่าเล่นยากพอสมควรนะครับ โอ้โห แบบสุดยอดมากนะครับ ใครที่ชอบแบบแนวเอาตัวรอดจากซอมบี้ก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับกับ Abandon นะครับ สนุกแน่นอนครับ อันดับที่ เจ็ด Troy Island นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกม Survival ที่ภาพสวยแล้วก็ระบบการควบคุมก็ดีมากนะครับ เกมนี้ใครที่เล่นกระตุกก็อย่าไปโทษเกมนะครับ เกมนี้ก็ต้องใช้สเปคมือถือที่สูงมากนะครับ เกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะกินสเปคมากนะครับ ใครที่แบบโทรศัพท์ไม่ดีอะไรแบบนี้นะมาเล่นแล้วก็กระตุกนะครับ ก็อย่าไปโทษเกมเขานะ เกมนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ สามารถสร้างบ้านล่าสัตว์อะไรต่างๆ และแล้วก็ทำเสื้อผ้าได้ด้วยนะ แบบโอ้โหสุดยอดมากนะครับ แล้วก็เล่นได้นานด้วยนะครับ ใครที่ชอบเก็บเกมแบบแนวแบบนี้ก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับกับ Troy Island นะครับ สนุกแน่นอนครับ อันดับที่ หก Survival Craft นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมแบบแนวคล้ายๆ Minecraft นะครับ แต่ก็จะภาพดีกว่าและสมจริงกว่าด้วยนะครับ ใครที่เคยเล่นก็คงรู้นะว่าเกมนี้โหดแค่ไหนนะครับ ยิ่งใครที่เล่นใหม่ๆไม่รู้อะไรเลยนะครับ ไม่รู้วิธีคราฟของอะไรต่างๆนะครับ ยิ่งเล่นยากนะครับ ผมเล่นใหม่ๆก็โอ้โหตายไปสิบทีนะครับ เกมนี้ก็โหดมากๆนะครับ มีทั้งปริญญาฉลามอะไรต่างๆนะครับ คอยเล่นงานเราตลอดนะครับ เรียกว่ามีภัยร้ายรอบตัวนะครับ ใครที่ยังหาแบบวิธี craft ของอะไรไม่รู้วิธี craft ของก็ไปดูใน YouTube หรือว่าใครที่เล่นเกมนี้นะครับ ก็จะรู้วิธีมานะครับ ก็ใครที่ชอบเกมแนวนี้ก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับกับ Survival Craft นะครับ ก็อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ อันดับที่ ห้า Island Life ทู นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมแบบแนว Survival ที่ค่อนข้างสนุกมากนะครับ ภาพก็สวยใช้ได้นะ ระบบการควบคุมต่างๆในเกมก็ถือว่าดีมากนะครับ เกมนี้ก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ ทั้งล่าสัตว์อะไรต่างๆนะครับ craft ปืนกล เอ เค สิบเจ็ด อะไรก็ได้นะครับ แบบธนูอะไรก็มีนะครับ แบบสุดยอดมากนะครับ ใครที่ชอบแบบนี้ก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับกับ Island Life ทู นะครับ อันดับที่ สี่ This War of Mine สงครามนี้ของฉันนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่อยู่บน พี ซี และตอนนี้ก็มีอยู่บนมือถือนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เกมนี้ก็สื่อด้านมืดของสงครามได้ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปล้นกันฆ่ากันอะไรแบบนี้นะครับ ใครที่ชอบแบบแนวเอาตัวรอดจากสงครามก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับกับ This War of Mine นะครับ อันดับที่ สาม Forgotten Memory นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมแบบแนวเอาตัวรอดสยองขวัญนะครับ เกมนี้ก็ถือว่าทำภาพมาได้ดีนะครับ ผมก็นึกว่าเกม พี ซี นะครับ ตอนแรกไม่ใช่นะครับ เกมนี้ก็เป็นของ iOS นะครับ เกมนี้ก็ จะมาใน Android เมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ Android คงต้องรออีกนานนะครับ ใครที่ทนไม่ไหวผมก็แนะนำให้ซื้อ iPhone มาเล่นก่อนเลยนะครับ <laughs> ก็เกมนี้ก็เป็นเกมแบบแนว เอาชีวิตรอดจากสถานที่ที่เราติดอยู่นะครับ ก็จะมีผีอะไรขัดขวางเราตลอดนะครับ แล้วก็จะมีปืนให้เราเก็บอะไรต่างๆด้วยนะครับ เกมนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับกับ Forgotten Memory นะครับ สนุกแน่นอนครับ อันดับที่ สอง Radiation Island นะครับ ทันทีที่ผมเห็นเกมนี้ครั้งแรกผมก็นึกไปถึงเกม Dead Island กับ Far Cry สาม เลยนะครับ แบบอารมณ์เดียวกันภาพคล้ายกันมากนะครับ เกมนี้ก็มีเกมแบบแนวเอาตัวรอดจากซอมบี้บนเกาะนะครับ แต่ก็จะมีล่าสัตว์อะไรต่างๆ เหมือนเกมเอาตัวรอดทั่วๆไปนะครับ แต่เพียงรายละเอียดก็อาจจะเยอะกว่านะครับ เกมนี้ก็จะมีซอมบี้หลายชนิดนะ ไม่ว่าจะเป็นปลาพิษอะไรต่างๆใส่เราอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมีแบบวิ่งเร็วด้วยนะครับ ใครที่ชอบแบบเกมแนวเอาตัวรอดจากซอมบี้ก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับกับ Radiation Island นะครับ ถ้าถามว่าจะมีใน Android ไหมผมก็ตอบเลยว่ายังไม่มีนะครับ มีแต่ของ iOS นะครับ ซึ่งใครรอไม่ไหวก็ซื้อ iPhone เล่นก่อนนะครับ เหมือนที่ผมบอกไปในอันดับที่สามนะครับ <laughs> โอเคครับ เราไปดูอันดับต่อไปกันเลยครับ และแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งเรานะครับนั่นก็คือเกม Minecraft นั่นเองนะครับ เกมนี้ก็ถือว่าดังและก็มีคนเล่นเยอะมากนะครับ ถึงแม้รายละเอียดภาพจะไม่ค่อยสมจริงเหมือนเกมอื่นนะครับ แต่อะไรในเกมก็จะมีอะไรให้เราทำเยอะมากแล้วก็ Open World ด้วยนะครับ เกมนี้ผมก็เล่นมาปี สอง ปีก็ยังไม่รู้รายละเอียดหมดหมดหรอกครับ ก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะครับ ก็ไม่ได้ติดเกมอะไรนะครับ ก็ เลยไม่ค่อยรู้อะไรมากเกี่ยวกับเกมนี้นักนะครับ ใครที่ชอบแบบแนวเอาชีวิตรอดง่ายๆก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับกับ Minecraft นะครับ สนุกแน่นอนครับ เป็นไงกันบ้างแล้วกับ สิบอันดับที่ผมจัดไปนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมจัดอันดับอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ